ในภายภาคหน้านั้นจะเกิดวิกฤตใหญ่หลวงเราสามารถมองเห็นอนาคตได้จะเกิดเรื่องบาดหมางระหว่างพ่อกับลูกพี่น้องจะกลายเป็นสตรีสามีและภรรยาจะแตกแยกบ้านทุกหลังจะลุกเป็นไฟและมันก็จะ ลุกลามไปทั่วทั้งแผ่นดินจะเกิดสงครามระหว่างมนุษย์ที่ต่างชนชั้นต่างภาษาและต่างศาสนา,ศารากเหง้าของปัญหาก็คือความกระหนักรู้ทําให้มนุษย์นั้นอยู่ร่วมกับมนุษย์คนอื่นได้แต่เขาจะยังมีความรักโดยไม่แบ่งแยก คนสองคนได้อย่างไงและเราจะทำตัวอย่างให้ทุกคนได้เห็นกันที่นี่สิ์ของเราจะปกป้องโลกในยุคนั้นให้ปลอดภัย